เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้เราจะมาเล่น Dancer สาย heal นะครับเป็น full heal นะครับสายฟรีด้วยนะฟรี heal นะครับลง dungeon ลานประลองใต้ดินนะครับเรามาดูกันว่าผมอัพอะไรไปบ้างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะอันนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนวงล้อ skill เนี่ยก็จะเล่นไปในส่วนของ full heal นะครับก็นี่ดูตามนี้ได้เลยนะครับผมจะจิ้มนะครับให้ดูแล้วก็ทุกคนก็สามารถเอาไปทำตามได้เรามาดูกันว่า Dancer ตัวนี้นะครับจะลง dungeon นะครับผมได้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ย้ำนะครับสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเติมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าโอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนผู้ชมพร้อมแต่ผมยังไม่พร้อม <laughs> โอเคอืมโอ้โหตัวที่แบบเขาโอ้เจ้าของ ไอ ดี อัพมานี่คือแบบค่อนข้างที่จะต้องปรับปรุงอะไรอยู่นิดหน่อยแต่ด้วยความที่แบบว่า material เราไม่มีครับอาจจะต้องตามมีตามเกิดไปก่อนเนาะโอเคอืมผมมาที่ custom แล้วก็เอาอันนี้ออกตั้งตัวนี้เข้าไปอ่ะอย่างน้อยๆก็เพิ่มค่า ซี พี ให้เรานิดนึงก็ยังดีโอเคครับงั้นก็ let's go เลยมีอะไรให้ผมคลิกอีกไหมอ่ะผมคลิกไปก่อนอ่ะโอเคงั้นก็ไปครับตะเวนสนามประลองใต้ดินนี่ครับเพิ่งเคลียร์มาตัวนี้นะครับอ่ะไปครับเหมือนเดิมครับเป็นคอนเทนต์อัดสดไม่มีสคริปต์ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นไม่รู้ว่าคลิปนี้จะไปจบตอนไหนนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าใครดูแล้วจะมีกำลังใจในการเล่นนะครับผมนี่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเชื่อผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา test heal ของเราดีกว่าว่าตอนนี้อ่ะผมยอมโดน damage โอเค damage ตอนนี้ heal อยู่ที่สามร้อยนิดๆโอเคมาดูกันว่าเราจะไหวไหมไหวถึงไหนดีกว่าอ่าไปโอเคอันนี้ก็ผ่านง่ายๆครับไม่มีอะไรนะครับผมกดต่อไปมาดูซิว่าสายฟรีจะไปถึงไหนนรกได้ไหม ไปครับด่านสองครับ ไม่ใช่ด่านสามอืม โอเค เริ่มเลยครับหยุดก่อนนะอย่าเพิ่งตีนะอ่า เพื่อให้หลอดเกจตรงนี้มันมาก่อนแล้วค่อยตีเพราะว่าไม่งั้นเกจมันจะไม่ขึ้น damage ที่เราทำไปมันจะเสียเปล่า โอ้เกมก็ lag อีกแล้วจะ lag ไปไหนครับพี่ชาย โอเคไม่เป็นไรครับค่อยๆเล่นครับ เหมือนเดิมครับหลบแล้วก็อาจจะฮิวช่วย ฟอกลี่เราตีนะครับ นี่ตีไปครับ ปึ๊บปึ๊บหลบมาแบบนี้ เห็นไหมว่าผมจะไม่ค่อยขยับตัวเท่าไหร่เพราะ ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะครับในการขยับตัวเนี่ย เดี๋ยวก็เบรกแหละวัดเลย เห็นไหม ปึ๊บกระทืบมาอันติสีไม่ใช่กระทืบนี่อย่างนี้ ปึ๊บเหมือนเดิมครับยืนอยู่เฉยๆถ้าเขาไม่ขยับนะครับ อ่าไปครับ ยืนอยู่เฉยๆแบบนี้กันไปเลยนี่แล้วทีนี้อาจอาจจะเก็บยาให้ฟอกลี่นิดนึง นะครับแล้วเราก็ตีไปนะครับ ตีไปแบบนี้ ขยับตัวมานิดนึงครับ โอเคทีนี้ฮิวให้ฟอกลี่ครับ แบบนี้ อ่าเพราะว่าตอนที่เขาอยู่ข้างบนฟ้าเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม อ่า เว็บโอ้โหเกมกระตุกมากเลย ตายละ สายฟรีนะเว้ยไอ้บ้า มาฮิวฮิวฮิวอ่ะ ฮิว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 เข้าไปฮิวเข้าไป เริ่มแรกเขาจะกระโดดบนพื้นให้เราหลบครับหลบสอง สองทีอาจจะไม่พอนะถ้าใครออกออกตัวช้าเมื่อกี้ นี่ครับ หลบครับสองทีครับเหมือนเดิมครับไปตีต่อ ปึ้งปึ้งปึ้งระวังงูครับ เห็นไหมว่างูกว้างมากแนะนำว่าให้แดชออกไปเป็นทางเฉียงนะครับ อ่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาไปใช้กันได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ไปครับหนึ่งสองสามทันไหมทันโอเคเยี่ยม ไปต่อครับตอนนี้งูครับแดชออกข้างเห็นไหม ง่ายไหม อ่าเหมือนเดิมครับตอนนี้แดชสองทีนะปึ๊บอ่า แล้วเขาอาจจะ อ่าแดชเหมือนเดิมครับสองทีตรงนี้โอ้ยกระตุกจังเลย แดชออกครับหนึ่งสองฮิวฟอกลี่ แบบนี้อ่าไประหว่างนี้ไม่ใช่อะไรนะรอ ulti เราก่อนไม่ต้องรีบ มันจะพุ่งมาสองทีแบบนี้อ่า แค่ตีครับทีนี้เราก็ต้องมาแข่งกับเวลาแล้วว่าเวลาเราจะพอไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะพอนะ อ่าหลบครับหนึ่งสองสามฮิวพอกลี่ครับแบบนี้ อ่าโอเคทีนี้เกตเราจะมาละ เอาเลยครับ ulti เลยปึ้ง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  อ่าโอเคระหว่างปลุกระหว่างปลุกทันไหมทันครับ ulti ครับ ปึ้งปึ้งปึ้งผ่าน ง่ายไหม อันนี้ด่านนี้ ซี พี เยอะกว่า นี่เรียบร้อย แบบนี้กันไปเลย ผมว่า อ่า ทุกคนน่าจะดูแล้วน่าจะแบบเออใจชื้นแล้วแหละเออถ้าเล่นแบบมีวินัยหรือว่าแบบช่างสังเกตเนี่ยก็น่าจะผ่านกันได้นี่เป็นกำลังใจให้กับสายฟรีทุกคนนะครับ อ่า เพราะว่าผม เห็นแบบว่าบางคนคิดว่าแบบเอ้ยต้องแบบมีเงินเท่านั้นเหรอถึงจะผ่านได้ จริงๆมันก็ไม่ใช่ทุกด่านครับ อ่า ด่านบางด่านเนี่ยมันก็ต้องใช้มันก็ต้องใช้แบบ อ่า ค่า บี อาร์ เนี่ยหรือว่า ซี พี เนี่ยเยอะเหมือนกัน แต่ เราก็เอาเท่าที่เราไหวครับ ถ้าสมมุติว่าเราไหวด่านไหนเนี่ยก็ ก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบ อ่า ไปแบบพยายามแข่งกับ คนที่แบบเขาเติมใช่ไหมอ่า ก็ลองแบบอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรเล่นเล่นในสโคปที่แบบอ่าเราไหวเท่านั้นก็พอแล้วครับ ไม่ต้องไปเครียด นะอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากครับนี่อย่างเงี้ย เนี่ยผมว่าทุกคนผ่านได้นะ เพราะว่าผมก็ผ่านได้ทุกคนก็น่าจะผ่านได้ไม่มีปัญหาเลย จริงไหม เออ อุ้ยผมก็หลบมาอย่างนี้ครับ แต่อย่างเงี้ยจริงๆด่านพวกเนี้ยผมว่าทุกคนไม่น่าจะ ไม่น่าจะเป็นห่วงเท่าไหร่นะสิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นก็น่าจะเป็นแบบการผ่านบอสมากกว่าใช่ไหม อ่ะโอเคด่านต่อไป ก็เหมือนเดิมครับ เรา ก็มาตรงนี้ มาเคลียร์ตรงนี้นะครับอ่าตรงเนี้ยเท่าที่ผมดูเนี่ย มันก็ยากไปหน่อยแต่ผม คิดว่า ผมจะขอเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังมีเวลาอีก หลายวันเลยนะครับก็เลยไม่ต้องรีบนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับสายฟรีผมเชื่อว่าสายฟรีทุกคนทำได้นะแค่เอาคลิปนี้ไปดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับวันนี้ ไปแล้ว ขอให้ทุกคน โชคดี นะครับแล้วก็หวังว่าจะ ผ่านกันนะครับนี่ไง นะครับบ๊ายบาย